สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิวเวฟหนึ่งสองห้า เอส ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเอ้ยสี่สิบแปดนะครับ เอกสารมีเล่ม เขียวแล้วก็มีสำเนาบัตรเจ้าของรถ คือสามารถว่าไปทำเรื่องโอนได้นะครับ ภาษีขาด ห้าแปดนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ เป็นรถบ้านๆรีวิวแบบเดิมๆรีวิวแบบน้ำไม่อาบเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้าตามสภาพรถบ้านๆรถเดิมๆราคาเบาๆนะครับ สภาพตามรูปเลยนะครับ คืออุปกรณ์ก็ก็อยู่ครบนะครับ สามจุดไม่เชื่อม ไม่เคยติดพ่วง แล้วก็ยูบอกไม่หัก นะครับ ชุดสีแท้ติดรถ ป้ายหายนะครับ <coughs> ในกรณีป้ายหาย รถขาดเกิน ถ้าเราไป ไปเดินเรื่องใหม่ก็จะได้ป้ายใหม่นะครับ ไปเดินเรื่องจดใหม่ ต่อภาษีใหม่พรบใหม่อย่างนี้ก็จะได้ป้ายใหม่ด้วยนะครับ น้ำไม่อาบเลยนะครับ สภาพก็ตามนี้เลยนะครับ ล้อเดิม ซี่ลวดเดิมนะครับ คาบูเดิมกองเดิมนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ผมลองขี่ดูแล้วครับวิ่งออกดีมากครับแรงแรงดีครับ ไม่ไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันนะครับ <coughs> สภาพก็ตามนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารม เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ ใกล้ๆส่งได้ทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนิดนึงนะครับ เผื่อว่า ประกอบการตัดสินใจนะครับ รถบ้านๆราคาเบาๆก็รีบตัดสินใจเด้อพี่น้อง ผมไปลองขี่ดูแล้วนะครับ ไฟหน้าไฟหลังออกนะครับ เครื่องดีคาดดีอยู่นะครับ ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้นะครับ เครื่องก็เงียบอยู่นะครับพี่น้อง เครื่องเงียบๆนิ่มๆอยู่นะครับ วิ่งออกดีครับวิ่งออกดี ปันรถไปพี่น้องผมขี่เบิงอยู่แมงแมงคีนะครับขี่แล้วก็เลี้ยวมาจอดนี่แหละครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เครื่องพอได้อยู่นะครับไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันแล้วก็ไม่ดังเงียบๆอยู่นะครับ แต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกก็ตามสภาพนะครับ <coughs> เป็นรถบ้านๆ เป็นรถเดิมๆนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับเวฟหนึ่งสองห้าคันนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ ถ้า <coughs> ถ้าจะติดต่อสอบถามต่อรองได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ นะครับใกล้ๆส่งได้ทั่วไทยมีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับ ข้อมูลก็ ให้ครบแล้วนะครับ ก็น่าจะรีวิวจบแล้วนะ สำหรับเวฟหนึ่งสองห้าคันนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับรถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมเวฟหนึ่งสองห้าคันนี้เครื่องดีเงียบๆนิ่มๆราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ เอกสารมีเล่มมีสำเนาบัตรประชาชน สามารถว่าทำเรื่องโอนกรรมสิทธิ์ได้นะครับ สามจุดไม่เชื่อมไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันชุดสีแท้ติดรถสามจุดไม่เชื่อมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ นะครับ ใกล้ๆส่งได้ทั่วไทยมี บริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้คุยได้นะครับรถคันนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ มีหลายๆบริการนะครับอย่างเช่นว่ามีบริการเก็บเงินปลายทางมีบริการซื้อขายแลกเทิร์นนะครับท่านใดจะแลกจะเทิร์นก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ ไกลๆส่งได้ทั่วไทยกทมภาคใต้ภาคเหนือมีรถตู้ทึบไปส่ง มันบ่ได้ยินนะครับดัดก่อนนะเครื่องดีเงียบๆนิ่มๆครับผม แถวอีสานบ้านเฮา ผมไปส่งเองนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ยังว่างอยู่พี่น้อง วันนี้วันนี้วันจันทร์ไม่ได้ไปไหนก็ยังว่างอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็รีบติดต่อมานะครับใกล้ไกลส่งได้ทั่วไทยครับผม อีสานบ้านเฮาไปสอดหลอดป่ามาถึงไปส่งเองพี่น้อง ไกลๆก็ไปได้เมื่อใครพี่น้องว่าแต่พี่น้องติดต่อมา ซื้อรถจากช่องช่างปัญญาพาทำซื้อจริงขายจริงส่งจริงนะครับบ่ได้ใส่สแตนอินบ่ตัวบ่ต้มบ่หลอกบ่ลวงนะครับผม ได้ตามสภาพตรงปกบ่จกตาซื้อจังไดก็ได้จังสั่นเห็นจังไดก็ ซื้อก็ได้จังสั่นล่ะครับพี่น้อง ไปส่งฮอดบ้านบริการฮอดเฮือนครับผมมาคันใดสนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมาเด้อครับ รถเวฟร้อยยี่สิบห้า ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ภาษีขาดสองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด คันนี้ราคาหมื่นสี่พันเก้านะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ต่อรองก็ได้พี่น้องผู้ใดสิต่อรองกับเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ <laughs> อย่าต่อรองหลายเลยเด้อล่ะครับร้อยยี่สิบห้ามันมันแพงแพงซุมื้อนี้ครับ แพงแล้วก็หายากบ่บ่ค่อยมีนะครับ โดยเฉพาะสภาพเดิมๆดีๆมีเอกสารนี่ก็โอ้หาหายากบ่ค่อยมีนะครับ ตัวนี้ก็ไปซอกไปค้นไปดน มาหาเทื่อสิได้ก็ก็ยากอยู่นะครับก็ เอามาลงให้พี่ให้น้องราคาบ้านๆราคาเบาๆราคาตามสภาพนะครับ ผู้ใด ผู้ใดบ่อยากซ่อมนะครับก็ขี่ได้เลยนะครับคันนี้ไปใส่พ่วงติดพ่วงไปไร่ไปนาไปป่าไปเขาได้หมดนะครับว่าเครื่องมันดีครับ แล่นออกจวดๆนะครับเครื่องดีบ่ลื่นบ่หอนบ่ควนผมจนโอ้ รถคือจังบ่งามปานใดคือแล่นดีแต่ว่าแล่นออกตัวดีซัมพ่อเขานิยมดอกเวฟหนึ่งสองห้าว่าแล่นออกดีครับคาดแล่นออกจวดๆเลยนะครับพี่น้อง <coughs> ราคากับบ้านเฮาครับราคาก็เบาๆนะครับ ซุมื้อนี้บ่บ่ว่าแต่เวฟร้อยยี่สิบห้าใด เวฟทั่วๆไปก็แพงครับหมื่นสองหมื่นพุ่นนะครับคุมื้อนี้ก็มันราคาสูงจักมันสูงนำหยังล่ะครับ ก็เป็นไปตามสภาพเนาะรถซื้อมาขายไปก็บ่ว่ากันล่ะครับได้มาถูกก็ขายถูกได้มาแพงก็ขายแพง นะครับ แต่ว่าผมก็สิพยายามหารถบ้านๆเดิมๆดีๆเงียบๆนิ่มๆมาให้พี่ให้น้องชมไปเรื่อยๆล่ะครับผม ผู้ใดมักผู้ใดเป็นตาไปได้ ก็จังค่อยติดต่อสอบถามมาได้เด้อครับเด้อ หรือว่าผู้ใดมีรถเก่าบ่ใช้งานอยู่จะแลกจะเทิร์น จะเพิ่มเติมเสริมแต่งก็โทรมาคุยกันมาสอบถามกันได้นะครับ <coughs> ไกลๆก็ส่งในทั่วไทยนะครับผม ติดต่อสอบถามต่อรองกับเบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่คือเก่านะครับพี่น้อง เอาวันนี้มาอัปเดตคันที่ยั่งคันที่เหลือบางนิดนึงนะครับคันนี้รีวิวจบแล้วเด้อครับราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ครับผม ก่อนหน้านี้นะครับมื้อวานนี้ผมมารีวิวเวฟ เอ่อเมื่อวานนี้มารีวิวในนะครับในสองคันเป็นในร้อยสิบไทยม่นตัวทนตัวประหยัดนะครับ คันสีเขียว มีพี่น้องมาปิดไปแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ยังแต่คันล้อแม็กสีแดงครับผม แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เวฟ เวฟหนึ่งสองห้านะครับผมก็ ก็ไปแล้วคือกันนะครับเวฟหนึ่งสองห้าคัน คันสตาร์ทมือนะครับ คันสีน้ำเงินคันสตาร์ทมือก็ไปแล้วคือกันนะครับพี่น้อง ก็ไปสองสามคันนะครับแล้วก็เบลลอยก็ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็สิยั่งตั้งแต่ในคันสีแดงนะครับแล้วก็ อาร์ จี วี ทักซิโด แล้วก็เรดเดอร์ นะครับผมนี่คือคันที่ยั่งนะครับ พี่น้องมาคันใดสนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมทักซิโดก็รถสวยรถงามคือกันเด้ก็ยั่งคือกันนะครับ ในร้อยสิบคันสีแดงกับเครื่องดีดีนะครับจอดเป็นเดือนสองเดือนเลยสตาร์ทที่เดียวนะครับก็ยั่งคือกัน มาคันใดสนใจคันใดก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมไกลๆส่งในทั่วไทยมีบริการเก็บเงินปลายทางคือเก่านะครับพี่น้องๆ อีสานบ้านเฮาผมไปส่งเองใส่บริการซื้อขายแลกเทิร์นก็ได้เด้อครับผม รถเก่าหรือว่ารถใส่งานมาโดนซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมบ่แล้วจักเทื่อนั่นล่ะครับผมก็ เอามาแลกมาเทิร์นได้นะครับผมหรือว่ารถจอดบ่ติดบ่ได้ใช้งานเอาเป็นห้านจอดเสื้อผ้า พาดของห้อยของจั่งซี้ก็ เอามาแลกมาเทิร์นครับหรือว่าผู้ใดมีรถออโต้นะครับ กินน้ำมันเปลืองเปลืองนะครับแล่นก็บ่ออกมีแต่มีแต่เสียง แต่ว่าน้ำมันปันไห้หนูกินปันทอพญานาคจั่งซี้ก็เอามาแลกเวฟก็ได้นะครับผมก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งสองแปดหนึ่งสองห้าเก้าสี่นะครับผมก็โทรมาคุยกันได้สอบถามได้นะครับ ไกลๆกะ ไปสอดหลอดฝ่ามาถึงกันเมื่อล่ะครับพี่น้องเฮา บ้านพี่เมืองน้องไปผุนกินปลามาพี่กินข้าวนะครับเนาะก็ไปได้เมื่อนะครับผม หมากเล็บผู้ของสู่กันเกี่ยวเขาเล่นน้ำของสู่กันกินเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ สำหรับพี่ๆน้องๆผู้มาเล่นน้ำเยี่ยมยามถามข่าวก็ต้อนรับครับสู่บ่ได้เต็มที่ก็ ขออภัยเด้อครับพี่น้องบ้านช่างปัญญามันคับมันแคบนะครับผม อันมีแต่แต่รถเต็มไปหมดนะครับ <coughs> สำหรับผู้ <laughs> ผู้มัดจำไว้นะครับ ก็ โอนมาให้ใส่ในเด้อครับผม ช่างปัญญาทุนบ่หนา สันบ่ใหญ่นะครับผมถ้าแม่นจั่งใดก็คิดฮอด แน่นะครับสิได้เอาไปหมุนไปผันมาให้มีให้น้องชมนี่ล่ะครับเพราะว่า <coughs> บางเทื่อมันก็หมุนบ่ทันกันนะครับพี่น้องจักเป็นหยังล่ะ <laughs> ซุมื้อนี้มันอึดมันอยากสมัยปากกัดกินถีบมือบีบหลังหนุนล้มแขนหาล้มขาสอดไปพี่น้องเอ้ย บ่ว่าแต่หามีเงินมีคำล่ะซุมื้อนี้หาอยู่รอดปลอดภัยไปสิ้นเดือนมุมเดือนก็ว่าบุญแล้วล่ะพี่น้อง หากินยากหากินลำบากนะครับก็ได้นิดๆหน่อยๆพี่น้องเอ้ยนะบ่ว่าเพิ่นว่าโตล่ะคือโตก็สิคือเพิ่นเพิ่นก็สิคือโตนี่เนาะพี่น้องเนาะก็สิยากลำบากคือกันนั่นล่ะเนาะ เอาจังไดก็พี่น้องเฮาก็ ซอยกันไว้นะครับฮักกันไว้ตุ่มกันไว้เพียงกันไว้ คือข้าวเหนียวเด้อหมู่เพิ่นว่าอย่าสิเพแตกน้ำคือน้ำถือข้าวเหนียวเพิ่นว่าจังซั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็เบิ่งแยงกันไปนะครับพี่น้องสำหรับผู้ผู้ผ่อนอยู่ผู้ มัดจำไว้ก็โอนมาให้ใส่แบ่งมาให้ใส่แบ่งมาให้หมุนนำพอได้สืบต่อ <laughs> เอ่อพอได้หมุนคันใหม่มาให้พี่ให้น้องชมนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ก็เว้าหลายย้ายห่างแล้วก็สิได้อำลาพี่อำลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ มื้อใหม่วันหน้าก็สิหารถเดิมๆดีๆมาให้พี่ให้น้องชมคือเก่านะครับพี่น้อง ผู้ใดชมคลิปมาฮอดหม้องนี้พี่น้องมาคันใดสนใจคันใดหาคันใดอยู่กับมิ่นไต่ไต่โพดมาเด้อช่างปัญญาสิไปสอกคนดนหามาให้พี่ให้น้องชมนะครับผม มักคันใดอยากได้คันใดอยากพ้อคันใดจั่งซี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับก็เม้นใต้โพสต์นี่ล่ะเดี๋ยวสิไปหามาให้พี่ให้น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ รถเวฟร้อยยี่สิบห้าคันนี้ราคา หมื่นสี่พันเก้า ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ